สวัสดีค่ะ ยิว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 เช้านี้ก็มากับกาแฟอินดีมกันนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะประมาณนี้ค่ะ ฟินฟินกับกาแฟอินดีมค่ะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วหนึ่งแก้ว อืม กลิ่นหอมมากเลยนะคะ รสชาติก็หวานกลมกล่อมละมุนละไมนะคะ
วันนี้พี่โออยากจะแนะนำกาแฟอินดีมนะคะ มีประโยชน์มากมายนะคะ ตัวนี้จะดีมากสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่า ข้อเข่าเสื่อม และปวดตามข้อต่างๆนะคะ
ส่วนผสมของเวย์โปรตีน คอลลาเจนนะคะ แคลเซียม สาหร่าย และก็ขมิ้นชันนะคะ จะเป็นส่วนผสมของทุกๆตัวนี้จะช่วยในอาการ เจ็บปวดขานะคะ ปวดขา ปวดข้อเข่า เดินเหินไกลไม่ได้ นั่งยองๆไม่ได้ นั่งขัดสมาธิไม่ได้นะคะ
กินทุกวันอินดีม แต่ไม่เคยรู้สึกเลยว่าเจ้าของไม่ได้ปวดเอวปวดหลังเลยแต่กินอินดีมมานะ แต่ก่อนนี่ปวดแข้งปวดขาใช่ เดี๋ยวไม่ไม่มีความรู้สึก
เคยสั่งให้คุณแม่ทาน คุณแม่พอทานแล้วคุณแม่ดีขึ้น เพราะว่าคุณแม่มีปัญหาเกี่ยวกับ ปวดเข่า เพราะว่าท่านแก่แล้วนะคะ ปกติคุณแม่น่ะเวลาปวดอ่ะ คุณแม่จะไปฉีดยาแก้ปวดแก้อักเสบที่คลินิกประจำ เสียเงินไปก็ประมาณ เดือนละพันสองพันนะคะ แต่พอท่าน ทานกาแฟอินดีมตัวนี้แล้วท่านดีขึ้นไม่ต้องไปฉีดยาอีกแล้วค่ะ
ผลตอบกลับมาจากหลายท่านเลยนะคะ ที่มีอาการเจ็บเข่าปวดขาข้อเข่าดังกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกนี่หาย หายอย่างปลิดทิ้งไปหลายท่านเลยนะคะ อันนี้ก็จากประสบการณ์จากพี่ทักเองนะคะ พี่ทักเมื่อห้าเดือนที่แล้วนะคะ พี่ทักปวดขามากเลยนะคะ ปวดขาแบบว่านั่งยองๆไม่ได้ รองเท้าส้นสูงนี่ปัดทิ้งไปได้เลยค่ะ ใส่ไม่ได้เลย เดินไกลก็ไม่ได้ จะใส่แต่รองเท้าเพื่อสุขภาพเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเดินแล้วรู้สึกปวดขาปวดเข่ามากเลยนะคะ เวลานอนกลางคืนเนี้ยจะเหยียดขาทีนี่จะต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆเหยียดออกไปนะคะ เพราะมันจะปวดและมันทรมานมากนะคะ จะได้แต่นอนแล้วก็จะชันเข่าแค่นั้นค่ะ รู้สึกว่าทรมานมาอยู่ห้าเดือนนะคะ
ส่วนตัวของพี่โอเห็นคุณแม่ดีขึ้นแล้วพี่โอก็สั่งมาดื่มด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพี่โอน่ะคือทำงานนวดแล้วก็จะเจ็บตรงข้อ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 มือค่ะ ข้อมือเวลาเรานวดเยอะๆจะจะเจ็บตามข้อมือแล้วก็ข้อเข่าด้วย แต่พอทานแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นจริงๆค่ะ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ท่านไหนที่อ่า คนที่เรารักที่อยู่ทางบ้านท่านไม่ค่อย ข้อเข่าท่านไม่ค่อยดี พี่โอขอแนะนำตัวนี้นะคะ กาแฟอินดีมค่ะ ดีมากๆค่ะ confirm ค่ะ
ลองหาซื้อมากินเด้ออินดีม มาสั่งแต่ชวนก็ได้
พอได้กาแฟอินดีมมาสองกล่องนี้ค่ะ กินกาแฟอินดีมไปแค่สองกล่องนี้นะคะ อาการดีขึ้นเลยค่ะ ตอนนี้นอนก็สบาย นอนสามารถเหยียดขาได้สบาย แล้วก็สามารถเดินเหินได้ไกล และก็สามารถนั่งยองๆได้แล้วค่ะ นั่งสมาธิได้แล้วนะคะ ไม่ต้องทรมานเหมือนแต่ก่อนเลยนะคะ นี่ผลแค่สองซองเองนะคะ จากอาการปวดเข่ามาห้าเดือนนะคะ ถ้าหากท่านใดยังมีปัญหาตรงนี้อยู่ก็ลองดูนะคะ ลองซื้อกาแฟอินดีมมาลองดูนะคะ